ข้าวของ
หนู
ข้าวพันธุ์ดี
ที่ปลูกบน
ผืนแผ่นดิน
อ่างทอง ดูแลฟูมฟัก
อย่างใกล้ชิด ให้ปลอดภัย
จากสารพิษมากที่สุด
แปรรูปในโรงสี
ชุมชนของเรา
ทุกขั้นตอนพวกหนูช่วยกันดูแล เฮ้
โครงการเริ่มต้นจากการสอนให้เด็กๆรู้จักกับผืนนา ผืนน้ำ แมลงในนา รู้จักต้นข้าวตั้งแต่แรกงอก จนถึงออกรวง รอเกี่ยว การแปรรูป โดยโรงสีข้าวชุมชน การบรรจุถุงจำหน่าย น้องๆที่ได้รับข้าวไปจำหน่าย จะได้รับส่วนแบ่งเป็นค่าขนม โรงเรียนจะมีทุนไว้ดำเนินการต่อโรงสีชุมชน คนทำนาปลอดสารพิษ มีแหล่งซื้อขายข้าวในจังหวัด โดยใช้คำขวัญว่าอิ่มทุกเมล็ดอบอุ่นทุกขั้นตอน และนี่ก็เป็นโครงการดีๆอีกโครงการหนึ่ง ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยการน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาลงมือทำอย่างจริงจัง ปลูกเอง สีเอง กินเอง สำหรับโรงเรียนวัดสารดิน วิสิตราชรังสรรค์ นักเรียนที่เข้าร่วมโครงการได้นำเสนอเรื่องโรงสีข้าวเล็กในโรงเรียน เราจะไปชมภาพกิจกรรมของน้องๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่โรงเรียนวัดสารดินวิสิตราชรังสรรค์ตำบลม่วงเตี้ย อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทองครับ โรงเรียนของเราขอนำเสนอ เครื่องสีข้าวผลิตและจัดจำหน่ายครับ ข้าวที่ได้เป็นข้าวที่ปลูกในชุมชนของเราครับ ขั้นตอนการผลิตข้าวมีดังนี้ครับ นำข้าวใส่ลงในเครื่องสีข้าวครับ และเปิดสวิตช์คัทเอาท์เพื่อให้เครื่องทำงาน ข้าวที่ได้ ถังนี้จะเป็นข้าวสารรวมและถังนี้จะเป็นข้าวสารคัด ด้านในจะเป็นปลายละเอียดและปลายหยาบค่ะ ส่วน แกลบจะออกทางด้านนู้นครับ ข้าวที่ได้มาจะส่งต่อให้หน่วยบรรจุเพื่อบรรจุ และจัดจำหน่ายต่อไปครับ
หลังจากการสีข้าวแล้วเราจะได้ข้าวสารและปลายข้าว ข้าวสารจะบรรจุถุงถุงละหนึ่งกิโลกรัม ปลายข้าวจะบรรจุถุงถุงละห้ากิโลกรัม ซึ่งบรรจุโดยเพื่อนๆโรงเรียนวัดศาลาดิน คุณผู้ชมจึงมั่นใจได้ว่าข้าวของโรงเรียนวัดศาลาดินวิสิตราชรังสรรค์มีคุณภาพปลอดภัยในโครงการข้าวของหนู อย่างแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆ จากสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอ่างทอง